ชัดเจนนะแจ็คกี้ไม่ได้ไปต่อกับหนุ่มไฮโซคนนี้ที่พระแม่บีจัดให้ค่ะ หลายคนต่างจับตามองในสถานะหัวใจของนักแสดงสาวชื่อดังแจ็คกี้ชาเคอลีน หลังเผยสเปคและพระแม่บีมาติกาก็เริ่มทำงานแนะนำหนุ่มไฮโซให้รู้จักอย่างสาระตั้มซึ่งชาวเน็ตก็เชียร์สนั่นสวยหล่อดูเหมาะสมกันมากๆค่ะ ล่าสุดสาวแจ็คกี้ได้ให้สัมภาษณ์บอกไปว่าพี่สาระตั้มที่แม่บีเขาชงให้ไปเจอ หลังจากนั้นได้มีการแลกไลน์แต่เหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จะเริ่มยังไงคุยกันว่าขอทำความรู้จักกันก่อนตนก็เกรงใจพี่เขา เพราะเป็นข่าวบ่อย ถ้าพี่เขาจีบใครก็คงเข้าใจผิดกันหมดแล้ว เลยมาเคลียร์ว่ากับพี่สาระตั้มไม่มีอะไรเลยค่ะ